ดียาเสพติดที่กำลังพิจารณาอยู่แล้วมึงก็ไปเถียงแทนกันแล้วมึงก็ไปแบกกัน ไอ้ห่าเอ้ยประเทศกูจะไปยังไงเนี่ย นะครับเออระวังหลังให้หน่อยนะ อืม มันคล้ายๆกับอันนี้พี่ <coughs> ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องการเบี่ยงเบนประเด็น นะครับ คล้ายๆกับไอ้เขมรเนี่ยเขมรที่มัน ที่คนไทยทหารไทยดูไหมทหารไทยเราจับเฉลยสงครามได้ อ่าสิบแปด ตัวเออกูจับมาได้สิบแปดตัว <laughs> ซึ่งเราเอามามามองมุมนี้กันก่อนนะครับว่า คำว่าเฉลยศึกหรือเฉลยสงครามคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้นถึงตกเป็นเฉลยเอาอันนี้ก่อนนะ จะได้เข้าใจประเด็นที่ผมจะพูดกับกับมุมมองและแนวทางของไอ้เขมรที่แม่งเชิดชูเฉลยศึกอยู่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อ่านะครับ อะไรนะฮะเป็นผัวหรือเลือกมาทำงานคะ เป็นผัวหรือเลือกมาทำงานคะ อ๋อจ้ะ พวกเธออย่าเอาอย่าเอาเรื่องความปลอดภัยมาล้อเล่นดิ อืม ครับพี่ขอบคุณพี่สุกัญญาฮะ <coughs> คราวนี้ ไอ้เรื่องที่เขมรเนี่ย มันไปเชิดชูเฉลยศึก มันเลยทำให้ผมรู้สึก บางสิ่งบางอย่างกับการที่มึงพยายามจะ เขียนเรื่องอะไรไปไปเรื่อยเปื่อยอ่ะนึกออกไหม ก่อนที่จะเป็นเฉลยศึกคืออะไร มีการเขมรอยู่ทางนี้ ทหารไทยอยู่ทางนี้เกิดการปะทะกันถูกไหมเกิดการปะทะกัน ดังนั้นการปะทะหมายความว่า ไอ้ฝ่ายที่จะกุม กุมชัยชนะควบคุมได้คือทหารไทยไอ้ฝ่ายที่กำลังตกเป็นรองและกำลังจะสู้ไม่ไหวคือเขมร ดังนั้นเขมรที่ยังมีชีวิตอยู่คืออะไร คือคนที่แบบมันสู้สุดชีวิตอ่ะมันจะเอาชีวิตเข้าแลก เข้าใจใช่ไหมฮะก็คือคนที่นอนตุยกองเต็มชายแดนนั่นแหละของเขมรอ่ะไอ้นั่นคือสู้สุดชีวิต แต่ไอ้พวกที่ไม่สู้สุดชีวิตคืออะไรแม่งยอม ยกมือยกมืออย่างเงี้ยยกมือขึ้นยอมแพ้ยกธงขาวไม่สู้ ไม่สู้ ใช่ไหมพี่ไม่สู้ยกมือยอมแพ้ ทิ้งอาวุธยกมือยอมแพ้ให้ทหารไทยจับมา นั่นคือที่มาของคำว่าเฉลยสงครามหรือเฉลยศึก ดังนั้นมันก็โอเคมันห่วงชีวิตมัน มันไม่ยอมเสียสละมันไม่ยอมสู้อย่างสุดขีดความสามารถยอมแพ้พูดง่ายๆยอมแพ้ ไทยก็เลยจับมานะครับ เออไทยก็เลยจับมา แล้วก็เอามาขังไว้ในตามกฎของของนานาชาตินะครับตามกฎสากลเลยในการดูแลเชลยศึกแล้วเชลยสงคราม คราวนี้ ไอ้เขมร ไอ้เขมรก็ อยู่ในบทบาทบริบทที่เริ่มแพ้ทหารไทยไทยยึดพื้นที่คืนได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ตามมาก็คือ ไอ้บุญเส้นหมดมุกในการที่จะ มาปลุกระดมปลุกเร้า ประเทศมัน ประชาชนมัน มันไปต่อไม่ได้ มันก็พยายามเอาข่าวลวงตอนแรกถูกไหมฮะว่ามันยึดดินแดนได้แล้วนู่นนี่นั่นซึ่งก่อนหน้านั้นมันยังคงคุมพื้นที่ปราสาทตาควายได้แล้วก็เนินสามห้าศูนย์ได้ มันเลยอ้างว่า มันยังไม่แพ้และสามารถ ชนะไทยในจุดนั้นได้ นั่นคือหนึ่งจุด นะฮะหนึ่งจุดที่มันเอามาโม้ได้ตลอดว่ามันไม่แพ้ แต่คราวนี้พอเกิดการปะทะล่าสุดเนี่ยไทยคุมคือเอ่อไทยเอาคืนมาได้หมดเลย มันก็เลยไม่มี หลักฐานใดๆไปหลอกประชาชนมัน นะครับ fake news ที่มันทำบอกว่าทหารไทยไม่ได้มายึดได้จริงหรอกใช้ในส่วนของ เอ ไอ นู่นนี่นั่นสุดท้าย เริ่มเรื่องแดง ล่าสุดที่มาเซ็นสัญญาหยุดยิง นะครับ เขมรก็ งงว่า หยุดยิงแล้ว ทำไมมีตู้คอนเทนเนอร์มาวางกั้นดินแดน ทำไมมีตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย มาเป็นรั้วนะครับกั้นเขมร แล้วเขมรกลับเข้าในพื้นที่ที่มันเคยมายึดของประเทศไทยไปไม่ได้ ไอ้พวกเขมรที่มาอยู่ในประเทศไทยมันก็เลยบอกว่าอ้าว หยุดยิงแล้วทำไม มันกลับเข้าพื้นที่มันไม่ได้ ก็เกิดคำถาม กับกรณีที่สอง อ้าวหยุดยิงแล้วอ่ะ แล้วทหารทำไมไม่กลับบ้าน ทหารทำไมไม่ส่งข่าว ลูกหลานของคนเขมรที่มาเป็นทหารหายไปไหนหมด ทำไมไม่มีข่าวคราวใดๆ และยังมาบอกอีกว่า ไม่แพ้ แล้วยังมาบอกอีกว่าทหารเสียชีวิตไปแค่สิบกว่านาย ตอนนี้เรื่องแม่งเริ่มแดงนะเรื่องมันเริ่มแดงในบ้านมัน เออเสียวอยู่เนี่ย โอ้เสียวอยู่เสียว นั่น ได้ยินเสียงวอไหมเสียงวอไหมกัน บี เอ็ม มาแน่มึง บี เอ็ม อืมอืม ดังนั้น ประเด็นต่อมามันก็เลยไม่มีมุกที่จะไปต่อนึกออกใช่ไหมฮะไม่มีมุกที่จะไปต่อตอนนี้ไอ้วุ้นเส้นมันใช้แค่กรณีเดียวนั่นก็คือ การที่จะ ดึงเรื่องกระแส คลั่งชาติรักชาตินั่นแหละ นะฮะเพื่อที่จะให้เกิดความเกลียดชังกับประเทศไทยแล้วเอาเอาความรู้ทั้งหมดของประชาชนไปเชียร์เรื่องนี้ให้มันมีอำนาจต่อ ปรากฏว่ามันหมดมุก แล้ว มันก็ต่อรองกับประเทศไทย ที่หยุดยิงสามวันเนี่ย นะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เจ็ดสิบสองชั่วโมงอ่ะ และ ไทยก็บอกว่าถ้าเกิดว่ามันหยุดจริงๆไทยจะส่งสิบแปดคนนี้กลับซึ่งไทยก็ทำตามนั้นก็มันไม่ยิงแม้มันจะส่งโดรนมาสองร้อยห้าสิบลำก็ตาม เออไม่มันอ่ะไทยก็ทำตามนั้น ซึ่ง พวก เอาไปเหอะแม่งเปลือง นะฮะ ไทยจับมาเนี่ย พอทหารไทยปล่อยไอ้พวกยอมแพ้ขี้แพ้กลับไป แม่งก็เล่นมุกเชิดชู ทหารขี้แพ้วิทย์ ก็คือทหารที่แม่งสู้ยิบตาจนวินาทีสุดท้ายก่อนก่อนจะ สนใจเลยสำหรับคนที่สละชีพเพื่อประเทศของพวกมัน แต่เสือกเลือกที่จะเชิดชูพวกขี้แพ้สิบแปดตัว แทนไอ้พวกทหารที่เสียเสียสละ ตรงนี้แหละผมว่า มันอาจจะเดินเกมผิดเลย เพราะ ตอนนี้ ทหารที่อยู่ชายแดนจริงๆผมเชื่อว่าไอ้พวกนี้เริ่มน้อยใจแล้วว่าไอ้เหี้ยกูก็กูเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายอยู่ชายแดนเนี่ย แล้วกูสละชีพในการคุ้มครองดินแดนเนี่ยให้กับพวกมึงเนี่ยไอ้ไอ้รัฐบาลเขมร ไม่สนใจคนที่กำลังสู้ อันเนี้ยผมบอกได้เลย ไม่ใช่แค่ทหารของของไอ้เขมรจะน้อยใจประชาชนในประเทศมันก็จะรู้สึก เพราะเรื่องอย่างนี้ไม่น่าโอเค แต่มึงก็พากันมาแบกสรรเสริญสิ่งผิด สันดานเขมรจริงๆเลย สันดานเขมรมากๆฮะ อมรินทร์จ้าบอกว่าโหนอีกแล้วกูรู้มึงรู้ไหมว่า ถ้าสิ่งที่กูพูดกูทำเนี่ยคือการโหนสถาบันโหนเจ้ากูภูมิใจมากที่กูจะโหน เพราะกูโหนแล้วประเทศนี้อยู่อย่างมั่นคงประเทศนี้ยังมีเสถียรภาพ แต่ถ้ามึงจะไปโหนไอ้ส้มเนี่ย มึงภูมิใจมึงก็เอาเหอะ ถ้ามึงไปโหนไอ้ส้มแล้วมึงรู้สึกภาคภูมิใจเอาเลย มึงไอ้นั่นแหละเออเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของมึงเอาเลย นะ แอดมินไม่ต้องลบนะวันนี้ ผมอยากเห็นมันว่าสันดานในพวกนี้มันมันมันจะออกมาแบบไหน นะครับในการมาดูห้องไลฟ์เรา ถ้ากูอะเทิดทูนสถาบันแล้วมึงบอกว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยผิด ก็แล้วแต่มึง ในขณะที่พวกมึงไปเทิดทูนไอ้ส้ม พรรคส้นตีนเนี่ย แล้วมึงภูมิใจเอาเลยเอาเลย ระหว่างกูเนี่ยคานเข่าเข้าไป ไปกราบพระมหากษัตริย์กูภาคภูมิใจมากนี่คือความยิ่งใหญ่ของชีวิตหนึ่ง กับที่มึงคานเข่าเข้าไปกราบไอ้ส้มอ่ะมึงเอาเลย มึงเอาเลยในการภาคภูมิใจของมึงในการเอาไอ้ส้มให้มึงคานเข่าไปกราบมันเอาเลย ระหว่างพระมหากษัตริย์เนี่ยถ้ากูมีลูกหลานไปรับปริญญาจากฝีพระหัตถ์ของกษัตริย์กูภาคภูมิใจลูกหลานกูภาคภูมิใจมึงเอาเลยวันหลังเอาลูกหลานมึงไปรับปริญญาบัตรกับไอ้ส้มเนี่ยเอาเลย มึงให้อีน้ำแข็งมานั่งมอบก็ได้เอา ถ้ามันเป็นความภาคภูมิใจบางคนบอกว่าส้มทั้งบ้านเอาเลยเดี๋ยวลูกมึงจะได้รับปริญญาบัตรจากไอ้พวกหาย ถ้ามึงภูมิใจก็เอาเลยฮะ มึงใช้แค่ common sense แค่นี้มึงก็น่าจะรู้แล้วอะไรควรไม่ควร ไอ้ห่าแบกกัน แบกจนแบบไม่มีสมองแล้ว อืม นี่ปัญญาชนคุยแบบนี้เหรอใช่เขาคุยแบบนี้แหละ ไอ้พวกไม่มีปัญญาก็จะถามแบบนี้แหละพี่ ปัญญาชนก็คุยกันอย่างนี้เพราะสิ่งที่เหนือกว่ากรอบกฎหมายและกฎใดๆคือจิตสำนึกและจริยธรรมในใจกูเชิดชูสิ่งนี้อยู่เสมอ นี่คือปัญญาชนคุยไอ้พวกไม่มีปัญญาก็จะถามแบบนี้ว่าปัญญาชนคุยแบบนี้เหรอแล้วปัญญาชนคุยแบบไหนไปแบกคนทำผิดไปแบกคนหมิ่นสถาบันไปแบกไปแบกคนที่แบบว่ากำลังจะทำลายเสาหลักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไปแบกคนที่แบบมึงทำนโยบายเหี้ยๆอะไรมาโดยไม่เคยทำอะไรจริงสักอย่างไปแบกคนที่แม่งกำลังจะแก้กฎหมายเพื่อตัวมันเอง เอาเลย ถ้ามึงคิดว่าสิ่งนั้นคือปัญญาชนจงภูมิใจต่อไปจ้ะ มึงอย่ามาล้อเล่นกับห้องกูหรือด่ายันโคตรพ่อโคตรแม่ง กูเนี่ยเป็นปัญญาชนกูก็ยอม คำว่าปัญญาชนคือกลุ่มคนที่มีปัญญา ปัญญาใช้สิ่งที่อยู่ในกะโหลกที่เรียกว่าสมองในการพิจารณา และพิจารณาอย่างมีสติโดยมีจิตสำนึก และมีจริยธรรมในใจ ไม่ใช่ท่องจำไปเรื่อยการท่องจำไปเรื่อยไม่ใช่ปัญญาอันนั้นคือคนที่แค่หาอะไรไปใส่สมองแล้วก็อยู่ในกรอบท่องจำโดยพิจารณาสิ่งใดไม่เป็น อันนั้นไม่เรียกปัญญา ถ้ามึงเห็นว่าไอ้พรรคนี้แม่งพูดหลักการหลักการมึงท่องจำมาแต่มึงไม่มีจิตสำนึกมึงไม่มีจริยธรรมมึงไม่แสดงออกว่ามึงจงใจในการที่จะมาดูแลประเทศอย่างซื่อสัตย์สุจริตและเป็นธรรม โดยมีคุณธรรมและจริยธรรมในใจ ยังไม่ถึงขั้นมีปัญญาอันนั้นเรียกแค่ว่าการศึกษาท่องจำมามึงฟังไว้ด้วย นะ และใครก็ตามมึงเข้ามาถามกูว่านี่หรือปัญญาชนคุยกัน อันนี้คือปัญญาชนคุยกัน ส่วนพวกมึงเนี่ยชนเข้าไปเรื่อย อันนั้นไม่เรียกปัญญาชนอันนั้นเรียกว่า เอาเขาที่มันงอกออกมาจากหัวมึงไปชนกัน นะเออ อันนั้นไม่เรียกปัญญาชน อันเรียกว่ากระบือชน นี่กูอุตส่าห์มาชิล นั่งคาเฟ่มึงก็ไม่ให้กูอารมณ์เสียด่ามึงไงหามไง อืมนะครับ อ่ะสวัสดี สองพันหกร้อย คนนะฮะ <laughs> เออเออ ปล่อยมันพี่แอดมินไม่ต้องลบมันออกนะให้มันฟังอยู่เงี้ยเดี๋ยวแม่งก็อกแตกตายเอง เพราะอะไรตอนนี้มันไม่พิมพ์มาพี่รู้ไหมเพราะอะไรเพราะแม่งโกรธแล้วมือสั่นอยู่เนี่ย พอผมด่ามันเยอะๆแม่งมือสั่นมือเขามือควบคุมไม่ได้แล้วพิมพ์เหี้ยอะไรก็ไม่ได้ละ <laughs> ตามนั้นแหละ กูบอกเลยนะว่ากูอ่ะ ไม่ได้เข้าข้างใครในส่วนของนักการเมือง ผม ยึดใน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เท่านั้น ใครที่ทำนโยบายอะไรก็ได้ขอบคุณครับพี่ช่อจิตขอบคุณพี่ช่อจิตนะมึงทำนโยบายอะไรมาก็ได้โดยมึงไม่ไปล้มความมั่นคงสามอย่างของประเทศเนี่ยกูโอเค มึงรู้ไหมประเทศไทยมีอะไรให้ต้องทำเยอะมาก ไม่ว่าจะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคม นึกออกปะปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมปัญหาต่างๆเยอะแยะมากมาย ที่พวกมึงอ่ะชาตินี้ก็แก้ไม่หมด เสือกไม่เอาเวลาไปทำตรงนั้น เอาเวลามาลบล้างเอามาล้มล้างสถาบันเอาเวลามาล้มล้างกฎหมาย เอาเวลามาพูดอะไรก็ไม่รู้เอาเวลามาทำให้ลูกหลานเราแตกแยกกับพ่อแม่มัน นี่หรือคือเจตนาดีของประเทศกูถามก่อน ขอบคุณครับพี่บัสดี้ แล้วมึงก็ไม่ต้องมาคุยข้อบทกฎหมายหรอกไอ้พวกท่องจำ กูบอกแล้วสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่ากฎหมายคือคุณธรรมและจริยธรรมในใจและความกตัญญูที่มึงพึงมี ที่มึงพึงมีม หนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ก็เป็นกฎหมายคุ้มครองพระมหากษัตริย์ นะครับขอบคุณครับพี่มรกต ไม่ให้ใครไปหมิ่น มันก็เหมือนกฎหมายประชาชนทั่วไป เวลาที่มีใครเนี่ย นะมาว่าอะไรมึงเนี่ย มึงก็ฟ้องเขาใช่ไหมล่ะ นะมึงก็ฟ้องเขาใช่ไหม เออ มีใครมาด่ามึงมีใครมาว่าพ่อแม่มึงอ่ะ มึงก็ไปฟ้องเขา ใช่ไหม แล้วมึงก็ไม่ยอม มึงก็ใช้กฎหมายในการไปฟ้องร้องคนนั้นๆถูกปะ เออ สถาบันเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองเขาเหมือนคุ้มครองพวกเรานี่แหละ เมื่อมึงไปมึงไปมึงไปด่าเขาอะมึงไปหมิ่นเขาอะ มันจะมีอะไรที่แปลกเลยขอบคุณครับพี่เจเจขอบคุณพี่ชูจิตด้วยนะฮะ มีใครไปว่ามึงมีใครไปด่าพ่อแม่มึงก็บอกว่าหมิ่นหมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทนู่นนี่นั่นด้อยค่านู่นนี่นั่น มึงก็ไปฟ้องเขา แล้วเวลาพวกมึงไปหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์กูเนี่ย พวกกูก็ต้องฟ้องมึงไง ก็ปกติไม่ใช่หรอ อาจารย์หน้าเหมือนกบมโนเลยเอาอีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องกลับไปถามพ่อผมแล้วว่าพ่อ หลังจากมีผมแล้วพ่อไปมีใครอีกไหมเนี่ย คือคือที่บ้านจารุชาติเนี่ยผมมีพี่น้องสองคนมีพี่สาวแล้วก็ผม ถ้าเท่าที่จำได้มีสองคนนะ แต่ช่วงหลังๆนี้พี่ทักกันเยอะเดี๋ยวผมจะกลับไปถามพ่อพ่อไปแอบมีที่ไหนอีกปะเนี่ย เออมีทุกคนบอกผมเหมือนกบมโนกบมโนผมผมก็ไปดูน้องกบมโนนะ แล้วผมก็แบบว่าหยุดภาพกบมโนกับเอาโทรศัพท์สองเครื่องไงเครื่องนี้ภาพกบมโนเครื่องนี้ภาพผมเอามาประกบกันดูไปดูมาเฮียเหมือนจริงด้วย ผมก็ผมก็บอกมีแต่คนทักก็เลยเอาไปรูปมาประกบกันชิบหายเหมือนจริงด้วย แต่คราวนี้ต้องไปถามน้องเขาว่าดีใจไม่น่าเหมือนอาจารย์สุชาติเนี่ย หรือเขาจะเสียใจวะ เออเออแต่ผมเป็น เอฟ ซี น้องเขานะครับเอเป็นผมก็เป็น เอฟ ซี กบมโนนะชอบไปฟังข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ชื่นชมด้วยหลายๆคนที่ผมไปดูอ่ะ อ่านะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะพี่บัสดี้มาปิดเป้าหมายให้ขอบคุณ ทำไมพี่ไม่บอกว่ากบมโนหน้าเหมือนอาจารย์ ทำไมบอกว่าอาจารย์สุชาติหน้าเหมือนกบทำไมไม่กลับด้านกันวะ ใช่ผมชอบผมชอบไปฟังมุมมองของกบมโนแล้วเขาเขาเขาพูดสนุกด้วยไงเออผมก็ชอบนะฮะแล้วก็ คือผมอยากให้มีคนรุ่นใหม่ อย่างอย่างกบมโนหรือไม่ก็อะไรอะผู้กองเอ่อผู้กองอะไรนะ ฟ้าครามอะไรเงี้ยเยอะๆคือเด็กรุ่นใหม่ ที่มีจิตใจแล้วก็มีความคิด เหนือจากกรอบใดๆ ก็คือเรื่องจริยธรรมและ จิตสำนึกเนี่ยสำคัญมาก ถ้ามีวัยรุ่นแบบนี้เยอะๆในประเทศผมบอกว่าประเทศเราอะไว้ใจเออฟ้าครามฟ้าครามผมว่าผมสบายใจแล้ว ประชาชนอย่างพวกเราที่อยู่ในห้องเนี่ยก็จะรู้สึกสบายใจในเจเนอเรชันต่อไปที่จะช่วยกันดูแลประเทศนะครับ เราเถียงไม่ได้หรอกพี่ ว่าประเทศชาติเราอยู่ยงคงกระพันมาถึงเนี้ย เพราะเรามีสถาบัน มีใครกล้าเถียงมากกูถามเนี่ย ถ้าหรือ กบมโนเป็นลูกอาจารย์โอ้ หรือว่าจริง หรือกบมโนคือลูกของอีปุ๊กอีปิ๊กรักแรกชั้นอนุบาลของผมวะ แต่นี่ตอนนั้นยังยังไม่มีอะไรกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนนั้นยังยังไม่ไม่เป็น เราเราหยุดเรื่องหน้าเหมือนกันได้ไหมเนี่ย ฉันจะพูดเรื่องสาระเธอก็ดึงมาเรื่องนี้พี่อิทธิพลก็อีกคนนึงเนี่ย ขอบคุณฮะ เออ อ่ะกลับมาตรงนี้คือเราเราต้องยอมรับนะครับพี่ ว่าเราอยู่มาได้ถึงทุกวันเนี่ยเพราะเรามีสถาบัน ที่คอยประคับประคองประเทศนี้มา และเราก็ต้องยอมรับด้วยนะว่า ปัญหาทุกประเทศที่ทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทย มาจากนักการเมืองทั้งสิ้น ต้องยอมรับสิ่งนี้ด้วยนะ ปัญหาความมั่นคงมาจากใครนักการเมือง ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันมาจากใครนักการเมือง ปัญหาเงินเทาและสิ่งต่างๆเกิดจากใครนักการเมือง ปัญหาเรื่องการที่จะขายอธิปไตยมาจากใครนักการเมือง ปัญหาปั่นให้ประชาชนเกลียดกันและตีกันมาจากใครนักการเมือง ปัญหาสงครามเย็นกลางเมืองเผาบ้านเผาเมืองมาจากใครนักการเมือง ปัญหาที่แม่งเกิดน้ำท่วมปัญหาที่นู่นนี่นั่นที่มันแก้ไม่จบมาเป็นเพราะใครนักการเมืองเพราะมึงไม่เอางบไปทำ แต่มึงเอาไปทำอย่างอื่น สุดท้ายทุกปัญหาที่ผมพูดมา ก็ต้องหันมาพึ่งพาพระมหากษัตริย์ ที่จะยุติและช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง โดยเฉพาะปัญหาประชาชนที่ถูกปลูกปั่นโดยนักการเมืองให้แตกแยกเนี่ยและถึงขั้นตีกันเอง ถึงขั้นทำร้ายจนสูญเสียกันเองเนี่ย เผาบ้านเผาเมืองกูถามหน่อยเรื่องนี้ยุติลงเพราะใคร ถ้าไม่ใช่พระมหากษัตริย์ ถ้าประเทศเราไม่มีพระมหากษัตริย์ มึงคิดว่ามึงจะมีแผ่นดินอยู่ถึงทุกวันนี้อย่างสงบสุขไหม กูว่าถ้าไม่มีพระมหากษัตริย์ประเทศกูก็ไม่ต่างอะไรกับเขมรแหละกูบอกได้เลย แล้วนี่คือเหตุผลที่ผมอยากจะบอกว่าคนไทยต้องยอมรับความจริงจากตรรกะที่มันเกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นเปิดใจกว้างๆและรับฟังอย่าแบก ไม่เคยมีกฎหมายข้อไหนบังคับให้ประชาชนต้องแบกนักการเมือง มีแต่นักการเมืองอาสามารับใช้ประชาชน แต่ทำไมวันนี้ประชาชนถึงกลายไปเป็นคนแบกนักการเมืองไปเป็นขี้ข้านักการเมืองเป็นเครื่องมือของนักการเมือง ทั้งๆที่นักการเมืองกูก็ไม่เคยเห็นใครที่จะทำงานโดยซื่อสัตย์สุจริตสักที มึงไม่ยอมรับความจริงกันเนี่ยเนาะ ใช่พี่เจเจผมคนหนึ่งแหละ คือชีวิตเราก็มาถึงตรงนี้ อายุเราก็ถึงตรงนี้แล้ว โอ้พูดเรื่องอายุแล้วหม่นหมองเลย ก็เราอยู่กันมาจนจะแก่เฒ่าแบบนี้พี่ ทุกอย่างที่เราเห็นมันมันมันผิดแผกแตกต่างจากที่ผมพูดเมื่อสักครู่ไหมล่ะ ว่าพี่ว่าปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศเนี่ยมาจากใครเอา นึกออกไหมฮะ แล้วคนที่ยังเป็นศูนย์รวมดวงใจของประชาชนให้ยึดมั่นรักกันสามัคคีกันเป็นใครอ่ะ ก็มีแต่สถาบันมึงเคยเห็นนักการเมืองคนไหนทำให้ประชาชนสามัคคีกันกูถามหน่อย ถามจริงๆว่ามีนักการเมืองคนไหนทำให้ประชาชนรักกันบ้างกูถามหน่อย มีแต่แตกแยกมีแต่แบ่งพรรคแบ่งขั้วแบ่งพวก ถ้าประเทศนี้มีแต่นักการเมืองอย่างที่ไอ้พวกหลับหูหลับตาแบกกันอยู่เนี่ยกูบอกเลยชิบหายไปแล้ว อืม ครับอยู่เทียงนาน้อย อยู่เทียงนาน้อย เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงวอเสียงวอมาอีก โอเค <laughs> โอเคเอาละครับพี่ๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์สุชาติขอขอ ทานอะไรสักนิดนึงนะครับมันจะมันจะจืดซะก่อนนะครับ